สวัสดีครับ มาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ รอบดึก รอบดึก กินข้าวแลงพร้อมรอบดึก มาแล้วกินข้าวหมากแตงโม ผู้ใดเคยกินคอมเมนต์ด้วย กินข้าวเจ้า บ่ ตัก แซ่บ มาเลย เพื่อนๆ ทุกท่าน ญาติพี่น้องของข้อย เนี่ย มา ตักข้าวไปพร้อม